เฮ้ย ตรงนี้มีแต้มครับท่านผู้ชม ตรงนี้มีแต้มครับนู่นนู่นนู่นโอ้โหโอ้โหดิ้นแล้วได้แล้ว นี่ไง โอ้โห มีไปหนึ่งแต้มครับนู่น โอ้อันนี้ก็ติดครับโอ้เป็นปลารุ่นนี้ครับผมท่านผู้ชม สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็จะตีห้าแล้วครับผม ปอง จะพามากู้เบ็ดนะครับเมื่อคืนนี้มาปักไว้ตอนสามทุ่มกว่าๆครับ สิบกว่าหลังครับผมใช้เหยื่อเขียดครับ เฮ้ย ตรงนี้ครับผม หลังแรก เสียงปลาดัง โอ้โหปลาติดต้นหญ้าครับ <laughs> เหยื่อหายไปแล้วครับนี่ ท่านผู้ชม ก็ ก็จะได้มีโอกาสมีเวลาครับดึกดื่นเลยนะครับเมื่อคืนนี้ โอ้โหหลังนี้ก็เหมือนกันครับนี่ กิน แต่ว่าก็ ไม่ได้ตัวครับ พาไปติดหญ้า ก็ สามทุ่ม กับครึ่งเลยนะครับสามทุ่มยี่สิบเลย ปักเบ็ด <laughs> โอเคครับไป เดี๋ยวไปดูทางหน้าอีกครับ เป็นเลาะทุ่งนาตรงนี้นะครับ น้ำเลียๆตรงนี้อีกหนึ่งหลังโอ้โห <laughs> กินเหยื่อหมดทุกหลังจริงๆครับ เมื่อคืนนี้ไม่ได้มายามนะครับ ปักเสร็จก็กลับบ้านเลย จะได้ตัวได้แต้มมั้งหรือไม่ ปักทิ้งปักขว้างนะครับ โอ้โหมีกินทุกหลังเลยท่านผู้ชม เหยื่อล้วนเหยื่อรุดหมดละ แต่ยังไม่ได้ตัวเลยสามสี่หลังมาละ นี่ก็เหมือนกันนะครับเหยื่อหลุดไปแล้ว มีมั่งสักแต้มก็จะดีนะครับ <laughs> ลุ้นกันไปครับผมท่านผู้ชม อันนี้เป็นไง เราจะพาไปติด ต้นข้าวเหมือนกันนะครับ เบ็ดเก่าตั้งแต่ปีแล้วนะครับนี่ ป่าย้ายไม่ได้ไปล่านะครับที่อ่างเก็บน้ำปีนี้ ไม่มีเวลาไปครับผม หุย ตรงนี้มีแต้มครับท่านผู้ชม ตรงนี้มีแต้มครับนู่นนู่นนู่นโอ้โหโอ้โหดิ้นแล้วได้แล้ว ได้เรื่องครับผมนี่ โอ้โหอ้วนปักเลย เป็นไงเอาจนได้ ปักทิ้งปักขว้างก็ยังได้แต้มนะครับผม นี่ ใส่ดีเลยครับ โอ้โห สุดยอดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเก็บเลยนะครับ เดี๋ยวครับ นึกว่าจะไม่ได้แต้มแล้ว นึกว่าจะไม่ได้แต้มแล้วครับ โอเค นี่ <laughs> เจ๋วครับ ไป ฝนตกทั้งวันนะครับ อ่ะอีกอย่างตะปองก็ ดักกบด้วยครับหลังนี้ไม่ติดตัวครับ เหยื่อหมด ดักกบใบสีลูกครับ เอาเหยื่อปลากระดีนะครับ ปลากระดีตายซับ อุ้ยข้างหน้าก็เหมือนโดนวะ ข้างหน้าก็เหมือนโดนครับผม นี่ไง โอ้ มีไปถึงแต้มครับนุ่น ใส่ไม่พอใหญ่ครับ นี่ <laughs> โอ้น่าจะใส่นี่เยอะนะครับที่กินเขียดแล้วนี่ ทะลุทะลวงเลย หืมรุดพอดี เก็บครับผม สองแต้มสองตัวละครับ ตรงนี้เหยื่อล่อนหมดแล้ว เก็บไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม หากับข้าวครับ ตรงนี้ก็เหยื่อล่อนไปแล้วครับโห เหยื่อน่าจะหมดทุกหลังนะครับนี่ ปลามีครับ ตรงนี้อีกหนึ่งหลังโอ้โหกิน ตะวัดมาติด ที่เดิมไปแล้วครับ <laughs> เก็บสายให้ไปแล้ว เอ๊ะโอ้โหตรงนี้รอดได้ไงวะนี่ ไม่มีปลามากินว่างั้นน่ะ เขียดยังเป็นอยู่เลย เออ แปลกจริงเชียว เดี๋ยวเข้าไปในบิ้งนะครับ น่าจะสามหลังสุดท้ายนะครับในนี้ โอ้อันนี้ก็ติดครับโอ้เป็นปลารุ่นนี้ครับผมท่านผู้ชม ปลาไซส์มินิ <laughs> ไซส์แกงครับผม กุบกับกุบกับ รุ่นนี้ครับ ได้ก็เอานะครับ นานๆได้ออกหากินสักที ตกปลาก็หามายากแล้วครับ น้ำ ท่วมทุ่งท่วมท่า หลังนี้เหมือนไม่ติดตัวนะครับผม อ๋อ เดี๋ยวไปลุ้นหลังสุดท้ายข้างหน้านู้นครับ เอ๊ะสายยืดยืด โอ้ไปผ่านกอข้าวไปแล้วนู่นนะ ไม่น่าจะโดนครับ นี่ไง โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นแอปดักกบต่อครับผม หลังสุดท้ายไม่ได้ตัว ไปเดี๋ยวไปดู แอป ดักกบลูกแรกนะครับผม จะมีตัวมีแต้มหรือไม่ ดักไว้ทั้งหมดสี่ลูก ลุ้นต่อไปเลยครับ นี่นะครับ มีตัวเข้าหรือไม่ครับผม ไม่มีครับผมไม่มีกบ ตอนแรกจะไปตรงที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วตรงนู้น เขาปั่นไปแล้วครับ ไม่ได้ตัวครับ ลูกที่สองครับนี่ตรงนี้ แอบดักกบนะครับจะมีตัวเข้าหรือไม่จะลุ้นกันครับผม ไม่มีกบ วางเปล่าครับผม ดักผิดที่ผิดทางก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวยังสองลูกครับฟังนู่นเดี๋ยวไปขี่รถไปดูกัน ตอนนี้ฝนเริ่มโปรยปลายแล้วครับมาดูแอปลูกที่สามแล้วนะครับผม เมื่อวานก็กลางวันทั้งวันนะครับตอนคืนไม่ตกครับผม พอแจ้งปุ๊บจะตกอีกแล้วยังไงนี่ ลูกที่สาม ดักผิดที่ผิดทางมันก็ไม่ได้ตัวนะครับนี่ ไม่รู้จะไปวางไว้ตรงไหน โอเค ฟาว ไปเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งหลังครับผม ข้างหน้านี่ครับ เอ๊ะ อะไรวะ ตกน้ำ โอ้โหปูเข้า <laughs> รอบอันนี้ปูเข้าครับผมท่านผู้ชม เอ๊ะวางอยู่นี่ทำไมไปล่วงน้ำนู่นได้ล่ะ นี่วางตรงนี้นะครับ แปลกจริงๆ โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ตาปองก็ เก็บ เอ่อเบ็ดปักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เบ็ดปักนี่เอามาสิบกว่าหลังครับผม ก็แอปสีลูกก็ ไม่มีผลงานครับ ส่วนเบ็ดปักเราได้สามตัวสามแต้มนะครับ เป็นปลาช่อน ไซส์สวยๆหนึ่งแต้มแล้วก็ ไซส์ แดดเดียวกำลังแกงครบเพาะนี่ <laughs> สองแต้มนะครับผมท่านผู้ชม ก็ก็จะได้มาปักนี่ สามทุ่มกว่านู่นนะครับผม จับเขียดปุ๊บเกี่ยวปั๊บเลยนะครับ เพราะว่า มาเพื่อนแม่บ้านยามที่ดักกุ้งนะครับ แล้วได้ยินเสียงปลาครับผม ก็เลยเอาเลยครับจัดเลย ก็ถือว่าได้กับข้าวแล้วนะครับ วันนี้ ยังไงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาปองกันด้วยครับผม ก็นานๆก็จะได้มีคลิปออกมากันสักที ก็ยังไงแล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลากันก่อน กดติดตามไว้เลยนะครับ ว่าตาปองจะไปทำอะไรที่ไหนยังไง สำหรับวันนี้ขอตัวลากันก่อนครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้ฝนกระหน่ำให้แล้วครับผมเช้าปุ๊บ ตกเลยกลางคืนเงียบกริบจริงๆครับผม ไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย